โอ้ยเมื่อกี้น้องไม้ติดใจเอาอีกรอบหนึ่งน้องไม้เอาอีกรอบหนึ่ง รอบสอง โอ้ โอ้ <laughs> นี้นะครับ บอลเยอะมากน้องไม้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเข้าไป อ่ะ น้องไม้กับพี่ตะยงหยง ฝ่าฟันอุปสรรคเข้าไปเลยไปได้ไหม เอาไปเลยน้องไม้เร็ว โอ้โห โอ้ ลงมาพร้อมกันหมด
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาอยู่ที่ Toy World นะคะ วันนี้น้องไม้กับพี่ตันหยงชวนพ่อจ๋ามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันนะ น้องไม้พร้อมสนุกกันหรือยังเอ่ย พร้อมยัง พี่หยงพร้อมยังคะอ่ะพร้อมแล้วเข้าไปตะลุยกันเลยดีกว่า ไปเลย
ตอนนี้น้องไม้เข้ามาด่านอะไรเนี่ย ด่านปีนป่ายใช่ไหม น้องไม้ โอ้ด่านชกมวยไปแล้วด่านชกมวยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหเร็วมากโอ้โหปูดไปเลย อ่ามาครับด่านทรงตัว ด่านทรงตัวน้องไม้กับพี่หยงจะไปได้ไหม โอ้ยพี่หยงไปแล้ว พี่หยงไปแล้วพี่หยงไปได้ป่ะ โอ้ต้องจับด้วยต้องจับด้วยน้องไม้อ่ะ อ่าน้องไม้ต้องไปทีละคน น้องไม้ตามมา อ่าน้องไม้ตามมาค่อยๆไปค่อยๆมาไม่ได้ ตอนนี้นะครับน้องไม้กับพี่หยง มาด่านทรงตัว The Floor is Lava ป่ะเนี่ย ใช่ไหม The Floor is Lava เปล่า ระวัง เราต้องระวังนี่ระวังลาวา ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว ข้ามไปอีกหนึ่งด่าน น้องไม้ข้ามไปอีกหนึ่งด่าน กับพี่ตันหยง อุ้ย จะผ่านได้หรือเปล่า จะผ่านได้ไหม อุ้ยอุ้ยเสียวไหมเสียวไหมเสียวเสียว โอ้ จะผ่านได้ไหมเกาะมาเกาะมา โอ้พี่หยงพี่หยงช่วยน้องหน่อย โอ้จะข้ามได้หรือเปล่านะ โอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว หนึ่ง สอง สามปึ๊บเย้ ด่านต่อไปก็คือ ผ่านด่าน ด่านอะไรเนี่ยด่านชกมวยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาผ่านไปด้วย ต่อด่านต่อไปนะครับตอนนี้เขามาที่บอลบอลโอ้ บอลเต็มเลยน้องไม้ ไม่ดู โอ้ โอ้ยบอลเพียบเลย โอ้บอลเต็มเลย ตอนนี้น้องไม้อยู่บ่อบอลอยู่นะ ไปเราไปลุยหาสไลเดอร์กัน โอ้โหไม้ปัดบอลแล้วโอ้ยลุยกันได้ป่ะเนี่ยเอามาดู โอ้ โอ้โหเต็มเลย อ่าน้องไม้น้องไม้ลุยน้องไม้จะลุยกันไม่ได้ป่ะ มันจะลุยไม่ได้ป่ะ ลุย ลุย พี่หยงพี่หยงไม่ได้ป่ะตามน้องไม้มาเร็ว ลุย นี้นะครับ บอลเยอะมากน้องไม้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคเข้าไป อ่ะ น้องไม้กับพี่ตันหยง ฝ่าฟันอุปสรรคเข้าไปเลยไปได้ไหม โอ้โหบอลเยอะจริงๆเลย ไปได้หรือเปล่า อ้าวลุยกันไปลุยกันไป ลุยกันไปให้ได้ น้องไม้ทำ น้องไม้ทำอะไรอ่ะน้องไม้ทำอะไร โอ้ยน้องจมไปแล้วพี่จมไปแล้วไปได้ไหม โอ้ จมกันไปหมดเลย เอา ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้ ไง พี่หยงกับ น้องไม้ ตอนนี้อยู่ในบ่อบอลกันอีกแล้วโอ้โหนอนกิ้งกันเลยเหรอ โอ้โหนอนเลยเหรอ พี่หยงไปดูสไลเดอร์เร็วน้องไม้ โอ้บอลเต็มมากเลยอะ น้องไม้บอลเพียบเลยนะ บอลเต็มเลย อ่ะตอนนี้พี่หยงพี่หยงนำไปแล้ว ขึ้นสไลเดอร์อะไรสไลเดอร์ภูเขาไฟใช่ไหม อ่าตอนนี้เด็กๆกำลังขึ้นสไลเดอร์ภูเขาไฟ จะปีนได้ไหมจะปีนได้ไหม จะปีนกันได้ไหม โอ้ยน้องไม้จะไปได้แล้วจะขึ้นไปจะถึงแล้วจะถึงข้างบนแล้ว โอ้ยอีกนิดเดียว น้องไม้สู้สู้น้องไม้สู้สู้น้องไม้สู้สู้ ไม้สู้สู้ ระวัง โอเค เก่งมากโอ้ น้องไม้ขึ้นไปสูงสุดแล้ว เดี๋ยวน้องไม้ อ่ะให้พี่มาก่อน โอ้ น้องไม้ตามมาเลยกอดมือกอดอก โอ้ สุดยอดเลย สนุกไหม เยี่ยมเลยดูตู้พี่หยงมั่ง มาดูดิพี่หยง โอ้ พี่หยงขึ้นไปแล้วพี่หยงแล้วโอ้ ดูพี่หยงพี่หยง พี่หยงสไลเดอร์ลงมาเลยกอดอกด้วยกอดอก กอดอก โอ้ สุดยอด โอ้ยเมื่อกี้น้องไม้ติดใจเอาอีกรอบนึงน้องไม้เอาอีกรอบนึง รอบสอง โอ้ยน้องไม้ มาจะลงได้ไหม โอ้ พี่ไหลลงมาแล้วโอ้ สุดยอดเลย <laughs> อ่าสถานที่นี้นะครับที่น้องไม้มาเล่นก็คือเซ็นทรัลมหาชัยนะครับแบบเด็กนะครับมีทั้งสไลเดอร์ที่น้องไม้กำลังสไลด์ลงมาอยู่แล้วก็มีบอบอลแล้วก็สไลเดอร์อีกสองอันที่น้องไม้กำลังจะไปเล่นนะครับแล้วก็เครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลย ท่านใดสนใจก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับที่นี่ค่าบัตรแปดสิบบาทสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ห้าสิบบาทนะครับผู้ใหญ่จะเข้าได้หนึ่งคนเด็กต้องนำถุงเท้ามาใส่กันด้วยนะครับ โอเคน้องไม้สู้ๆ โอ้ เก่งมากน้องไม้อะไรลงมาเลยกดอกด้วยนะกดอกกดอก โอเคโอ้ เล็กไปด้วย โอ้ ตอนนี้นะครับ น้องไม้กำลังจะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ ต้องปีนป่ายผ่านอุปสรรคขึ้นไป วู้สูงมากน้องไม้ สูงกันไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพี่พี่โชว์พี่โชว์น้องหน่อย ไปแล้วพี่คน โอ้ น้องไม้เห็นไหม อ่าน้องไม้ไปกอดอกด้วยนะ โอเคไปพร้อมกันเลยกอดอก หนึ่งสองสามไปเลย โอ้ โอ้ยลงไปแล้ว โอ้ โอ้ลื่นเลย ยอดเลยไปเลยมาแล้ว โอ้โห โอ้ ลงมาพร้อมกันหมดเลย วันนี้นะครับน้องไม้กับพี่หยงก็หมดแรงแล้ว เราต้องขอตัวลาอ๋อเดี๋ยวไปเล่นต่อใช่ไหมขอตัวลากันไปก่อนวันนี้เหนื่อยมากๆเลยอย่าลืมติดตามช่องน้องไม้แฟมิลี่ด้วยนะว่าจะไปทำอะไรสนุกที่ไหนกันต่อวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
เฮ้ย